สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกับผม PIDX9 นะครับวันนี้เรามาเล่น เอ เอ็กซ์ คูณ สามจุดห้า กันนะครับทุกคนนะ โอเคก่อนจะไปรับชมกันก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนนะโอเคแต่เราไปดูในเกมแล้วจะเป็นยังไงนะครับกับ เอ เอ็กซ์ คูณ สามจุดห้า นะครับไปกันเลยครับผมถ้าทุกคนมองหาร้านเติมเกมสุดคุ้มต้อง Redpotion เติมถูกปลอดภัยเพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นทางร้านเนี่ยเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อตามช่องทางนี้หรือใต้คลิปผมได้เลยอย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับเติมถูกปลอดภัยต้องไว้ใจ Redpotion
เลือกที่จะปล่อยเพื่อนตายมากกว่า
โอเค ตอนนี้เกิดหลังครับเดี๋ยวเข้าไปเปิดทรงเปิดเซฟกันก่อนนะครับทุกคนนะ
ไม่แบบไม่ ไม่ค่อยเก็บของออก
อันนี้ก็มากับตี้ประจำครับตี้ประจำมีเยอะเกินช่วงนี้ <laughs> โอเคครับผมเปิดเซฟกันก่อนเลยเดี๋ยวค่อยดันคอกนะทุกคน
รันให้หน่อย โอ้ยนั่นแหละ
กล่องแดงก็อย่าลืมเปิดกันด้วยนะเผื่อได้อยู่นะคุณ อันนี้ผมจะเอาแค่เกราะสามมานะครับแล้วแต่คนดูว่ามีเกราะอะไรเหลือๆก็เอามาเล่นได้ครับผม ถ้าแบบเฮ้ย กะว่าเล็งนานหน่อยวัดหน่อยก็เกราะหกไปเลยก็ได้ครับถ้ามีเพื่อนมาด้วยนะถ้าไม่มีก็เกราะสามเกราะสี่ก็ได้ครับ
ที่ มีเสียงมีเสียง มีเสียงนะมีเสียงนะ
เหลือๆเฮ้ยอะไรอะคนเหรอ
ข้างหน้าเราอ่ะ
ตรงไหน
เหมือนเพื่อนบอกจะเจอคนหรือเปล่า
หอตกหอตก
ฮอตกโอเค
ตรงกำแพง
เพื่อนบอกฮอตกนะครับเหมือนจะเฮ้ยเสียงขึ้นแล้วเอาเจอละ
ก็จะเป็นคนอ่ะ
แตกครับทุกคน ไหนตายหนึ่งไหนตายหนึ่งหน้าประตูแดงเลย
คนไหน
โถมระเบิดแล้ว
ไม่ไม่ไม่
โถมแล้วทุกท่าน
สามเสียงสามเสียงสามเสียง
โอเคสวย
ระวังนะระวัง
อ่าอยู่ข้างกำแพงหนึ่งตัวตรงบู๊ยทุกคน
ผมมองไม่เห็น
<laughs> เจ็บ ถอยแป๊บนึง
ระเบิดเต็ม
เพื่อนเล่นก่อนเพื่อนเล่นก่อน ผมถอยแป๊บผมถอยแป๊บ โอ้ยเจ็บเจ็บตัวแดงเลยอะตัวแดงเลย
โอเคโอเค
โอ้มาก็เดือดแล้วทุกคนยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยเออเจอตี้ไนท์เลยครับไนท์เยอะในช่วงนี้ไล่อะ โอเคปั๊มยานก่อนนะปวดระเบิดเยอะเกินถ้าอยู่นะนี่ผมตายได้เมื่อกี้
มันพยายามชิดบ้าน
<laughs> เกือบหลับ
โมเสร็จแบบมัน
โอเค เดี๋ยวใส่กระสุนก่อนนะ
กูสโมก
เอามาแค่ยี่สิบนัดนะครับเอามาแค่ยี่สิบนัดก็เหลือๆแล้วบางครั้งก็ไม่ได้ยิงเลยเพราะว่าตุยก่อนนะ
มันอยู่หลัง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 
พ่ออยู่หลังหิน
ไม่ได้ตรงหลังหินเนี่ย
คูณสามเนี่ยมันจะดีตอนเอ่อ แบบระยะกลางระยะใกล้ก็ดีแล้วทุกคนระยะไกลก็ยิงได้นะเพราะว่าไม่ไม่ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันเล่นมันเล่นได้ดีเลยอ่ะผมว่านะ แต่ผมว่าอุ้ยปาโมแล้วทุกคน
ต้องสโมกอะไม่กล้าโผล่
อ่าระวังระวังระวังมันปูสโมกแล้วปูสโมกแล้ว
มองไม่เห็นอ่ะ
มันจะเข้าแล้วนะมันจะเข้าแล้ว
โดนปิงปองผมตัวหนึ่งว่ะโดนปิงปองผมตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
เอ๊ะตรงแทง
เฮ้ยเอ้ยตรงร่องนี้มันยิงได้นี่เดี๋ยวปิดไมค์ก่อนนะ เดี๋ยวเราต้อง
อยู่ข้างหลังกำแพงอยู่ข้างหลังกำแพงฝั่งฝั่งทางหินเลย
มีทางอื่นด้วยแล้วก็ทางข้างหน้า
ใช่ใช่ใช่
โอเคเพื่อนบอกว่า เหมือนจะซ้ายและขวานะทุกคน โอ้โหเหมือนเขาจะเข้าแล้วทุกคนงั้นผมต้องนอนลงนะตรงนี้มันมันเห็นรูว่าเห็นปะ
ไปฉายมาว่ะ เออถอยเลยข้างหน้าไม่ได้แล้วอุ๊ย
อุ้ยโอ้โหเห็นไหม
โอ้โหเอ้ยไฟฉาย
<laughs> พูดไม่ทันขาดคำเลยเพื่อนตาย
จีนด้วย
แป๊บนึงนะเพื่อน
ครับ
ใจเย็น
คนจีนด้วย
โอ้เอ้ย เพื่อนหงายต่อหน้าต่อตาเลยทุกคน
เดี๋ยว
มันปาโมกมันจะเล่นหน้าประตูครับถ้ามีระเบิดเราโถมได้ครับแต่ว่าเราหมดละ
พี่โป้สมองติดอะไรไม่ได้
ปามั่วจัดเลยผม
มองไม่เห็น
โอเคเหมือนจะมีโดนบอดเฮ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนผมต้องลุกครับแต่ว่าเอียงเอียงเอานะอ่า ถ้าลุกตรงนี้ต้องเอียงครับ
แล้วอ้อมหลัง อ้อมหลังตัวหนึ่ง
ให้มันบังๆหน่อยครับ ให้ที่เป็นที่กำบังให้เรานั่นเองเดี๋ยวค่อยๆย่องครับ
อย่าโผล่นะระวังนะมันล็อกเราแล้ว
โอเคโอเค
ผมโดนข้างหน้าประตูเอ้ยมันอ้อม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 
เฮ้ยมันปาโมกอีกแล้วว่ะมันจะดันจริงไหมนี่ อ่ามันมามันมาซ้ายหนึ่งตัว เบอร์หนึ่ง
ไว้นะเพื่อนซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่ง
ตายหนึ่งเหรอสวย โอ้ยผมไม่ได้เปิดไมค์โทษทีคุยกับใครวะเนี่ย
แดง
เราประตูแดงให้คนหนึ่งเราประตูแดงคนหนึ่งผมเจ็บผมเจ็บ
ลองลองแดงคน
โอ้ยแต่เราสองคนแล้วครับ มีเราสองคนแล้วตอนนี้ยังไงดี
มาแล้วมาแล้ว
ไอเราก็มองแล้วไม่เห็นเลยทุกคน
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
มาแล้วมา
เริ่ม
ก็
เอาเพื่อนตาย
พันยา
<laughs> สรุปหมดเหลือผมคนเดียว
โม้มากมองไม่เห็น
มองไม่เห็นว่ะ
โอ้มันล็อกไม่ได้มันสโมกก็ดูมันล็อกให้เพื่อนไม่ได้ครับสโมกลืมเลยอ่ะเราทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ย โอเคงั้นรอต่อไปครับมาแล้วสองตัวครับผม
อืม
มาแล้ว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 
ไหนตายไหม
อ้าวเหมือนจะเฮ้ยเหมือนจะเห็นแล้ววะ
ไม่รู้ว่าในไหมอ่ะ
เฮ้ยเหมือนจะเห็นเลยอ่ะต้องย้ายจุดแล้วทุกคน
ผม
อยู่ตรงรถอ่ะตรงรถมันอยู่นอกรถ
ย้ายย้ายย้าย เข้ามาข้างในครับแล้วก็โอ้โหแล้วดูเดี๋ยวครับสโมก
ขวา ซ้ายเราซ้าย
อะไรอ่ะ
เยอะจัด เพื่อนตุยหมดแล้วด้วยโอ้โห
มาแจมาแจเลย
ถอยก่อนโอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นพ่อหนุ่ม
โอ๊ย ปัดเพื่อนปัด
ค่อยๆคุยกันเราค่อยๆคุยกัน
มาเจเลย
ค่อยๆคุยกัน นี่ยิงใครอ่ะ
โอ้โห
เอ้า
โอ้
เฮ้ยมันโดนอะไรวะ
เข้าหัวไม่ตาย
เข้าหน้า
อ๋อมีเพื่อนอีกคนคนดูคิดว่าเพื่อนตายหมดแล้ว
เอ้าเข้าหน้าเฉยเลย
เจ็บนะโดดอยู่
คิดว่าเพื่อนหมดแล้ว <laughs> เพื่อนเหลือคนนึงเหมือนเขาจะอยู่ขวามือนะเพื่อนเมื่อกี้ผมคิดว่าตายหมดแล้วนะ โอเคครับ สรุปตอนนี้ตายจริงละหมดจริงละรอบนี้
นายค้าหัวด้วย
โอเคมาหน้าผม แตก
ไว้ไหนผมตัวเดียว
ตายตายตายเหลือตัวเดียวละ
ตายเรียบร้อยในตก
อะไรอ่ะ โอ้โหไหนติดยุทธทุกคน <laughs> จบกันครับเดี๋ยวผมจะต้องทิ้งหลีกแล้วก็เปลี่ยนเฮ้ยเปลี่ยนไม่ได้ โอเคครับเอาต้องหยิบ เอส โฟร์ เข้ามาเล่นนะตอนนี้เดี๋ยวผมต้องย่องเล่นทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ตรงไหนตอนนี้ครึ่งหนึ่งน่าจะพอดีครับ
มีตัวผมยิงตาย
เจ็บยังข้างนอก
โอเคมาแล้วซ้ายมืออยู่ด้านในครับอยู่ด้านในตอนนี้ เอ่อเฮ้ย เฮ้ยเหมือนเขาเจ็บอยู่ครับ โอ้โหยิงไม่ได้
ระวังนะ
ยังไง ยังไงพ่อหนุ่มโอเคไปหลบขวาครับ
ตาย
เหมือนเขาขาหักนะเพราะว่าได้ยินเสียงเอื้อครับ เดี๋ยวเล็งไว้ก่อนนะทุกคน
ตัวที่ผมยิงตายก็ไนท์นะ
โอเคเฮ้ยผมไม่ได้เปิดไมค์ผมต้อง
ข้างใน หมดเกิด
โอเคเป็น เอ็ม เค ครับผมไม่ใช่ เอช โฟร์ นะไอตัวนี้นะตัวท้ายด้วยครับ ยังไงครับโผล่ไหม โอเคเจ็บ ย้ายอ่าถ้าแบบนี้เนี่ยเขาน่าจะเป็นงานนะงั้นเราย้ายจุดเอาดีกว่า เดี๋ยวย่องก่อนนะทุกคน เอา เอ เอ็กซ์ ไหมอะ
ไม้ติดยุทธเหรอ
เออไนท์ติดยุทธอะดิทุกคนจบแล้ว โอเคเขาโดนบอทโถมครับ
เสียดายเอออะไรวะ
เฮ้ยเอ้าเขาตายบอท
ยิงไม่เข้าหัว
ใช่ปะ โหนี่ไงบอทโอ้โหตายบอทจริงด้วยทุกคนโอ้โหหวานเจี๊ยบครับ โอเคทุกคนตายหมดนะ โดนลูกซองบอทนะ <laughs> เรียบร้อย
ใช่เหรอ
ต้นบอล
โอเค บอทยิงตาย
บอลยิงตาย
โอเคงั้นเราเก็บของแล้วออกกันเลยดีกว่านะทุกคนนะ ลุยรวยครับตอนนี้สี่ตัวเซตไนท์หมดเลยนั่นเอง
เจ็บด้วย
อะไรครับ มีใครยิงค้ำให้เลย
ผมเห็นผมทำให้เราผม
แค่ตอนนี้ผมนั่งรอจนถึงสิบเอ็ดนาทีแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะออกกันแล้วนะ ตอนนี้วิ่งเคลียร์หมดแล้วครับ โอ้โห ยาเจ็บมากอะ่ะ เดี๋ยวปั๊มยานี่ทิ้งกัน อันนี้บอท หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ไหน เอ้า นี่ไงไหนที่เพื่อนยิง เพื่อนบอกว่าไหน ผมก็หาอยู่ก็ดู ตรงนี้นี่เองครับ โอเค ตรงนี้ เออ อันนี้ไม่ติดยุทธสวย เอ่อ เอา เอ วัน ออกใส่นี่แล้วกัน ใส่นี่ อึ๊บ อ่า เดี๋ยวถอดเลยครับทุกคน สวยครับทุกคนก็คือได้ไนท์สองหัว โอเค ตอนนี้รวยๆไปครับผม กระเป๋าใหญ่อีกแล้ว มีอะไรอ่ะ โอเค มี น่าจะมีผ่ากับพวกยงพวกยาอะไรอย่างงี้ โอเค แต่เราไปออกกันเลยดีกว่านะทุกคนนะ ตอนนี้ก็อิ่มๆครับผม ออกกันดีกว่าทุกคน ถ้าออกตรงนี้ก็อย่าลืมเช็คบนหอด้วยทุกคนนะ ถ้ามากันเยอะๆก็ตรงนี้อันตรายสุดแล้วมั้ง <laughs> โอเค ตอนนี้ได้มาสองล้านแปดแสนกว่า เก็บไปแค่สองคนนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันตาที่สองกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะ ไปกันเลยครับผม
พี่จ๋าจะไปนู่น
ไอ้แบงค์ดันกลาง
ไปอะไรพี่ก็อยู่แถวนี้แหละ
ตอนนี้เกิดหลังเลยทุกคน ตอนนี้พี่จ๋ามาด้วยนะครับ คน คนดูรู้จักกันไหมพี่จ๋า อ่า สตรีมเมอร์ของเรานี่แหละ
ขอให้ครบแปดหมื่นนะฮะ
<laughs> จ๋าสตรีมเมอร์ของเรานะครับ พี่สาวคนสวยนั่นเอง โอเค เดี๋ยวมีเอ้ย โอเค บอทยิงเข้ามาเอ้ย เอามีคนครับ
มีคนมีคนคนตุยตุยตุย
อ้าวเจอแล้ว
ไหนนะไหนนะ
ไหนไหนไหน
ไหนเหรอ
อยู่ตรงหินหิน
ไหนไหนไหนตุยไหนตุย
โอเค โอเคพี่
ไม่มันไม่ตายไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมัน มีอีกตัวนึง
ไม่รู้ตายปะเดี๋ยวผมปาระเบิดเช็คให้ครับ
ตายตัวนึงตัวนึงที่ ตายตัวนึงตายตัวนึงมีอีกตัวนึง
โอเค ปาเลยครับผม ปาเลยครับทุกคน ไม่รู้ว่าตายไหมนะ โอ้ยขนาดนั้นตายแล้วมั้งดู เดี๋ยวผมจะออกขวาให้นะครับ ผมจะออกขวานะ เฮ้ยหน้าผมโอ้โหยิงไม่โดนเกือบเกือบเกือบ อีกลูกหนึ่งแล้วกัน เฮ้ยมันดันผมอะ เหมือนจะดันหรือเปล่าอุ้ย เอ็น เค
เอ็น เค เอ็น เค
โอ้หน้าผมหน้าผมอวกาศ
ระวังนะพี่ข้างข้างพี่ บ้านพี่ข้างบ้านระวังนะพี่คุณเค
ตายอวกาศตายอวกาศตาย เหลือตัวซ้ายมือ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหเพื่อนตาย
มันเก็บ ไหนอยู่นะ
โอเคทุกคนหน้าผมหนึ่งตัว
ไหนยังคาหัวอยู่นะ
ตาย อีกหนึ่งหรือเปล่านะ
พี่สวย
พี่ไนท์หน้าพี่ ไอ้พี่จ๋าหน้าพี่จ๋าเลย
หน้าพี่จ๋าหน้าพี่จ๋า
ไหนยังคาหัวอยู่เลย
จังหวะนี้ยังไง โอ้โหเออ
ตายหนึ่ง
โอเคทุกคนผมตายนะ โอเคทุกคน
เออ
เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่สามกันเลยดีกว่านะครับ
เออพี่ยิงตายนี่หว่าตัวนั้น
ไปกันเลยครับผม
พี่ตายไปแล้ว
อ้าวโอเคตอนนี้เกิดหลังเลยนะครับทุกคนผมเกลียดมากเวลาเกิดตรงนี้
แล้วก็ช่องเขา ไม่อะ เกิดยาก
มีเกิดไหมนั่นอะ โอเคไม่รู้ว่าเกิดไหมนะครับแต่ว่าวิ่งไปแถวนี้ก่อนดีกว่าอันนี้เกราะหกเหลือในคลังนะครับเอามาเล่นนะทุกคน เออระวังนี่นะตรงบันไดอ่ะอ่าตรงบันไดอะไรเนี่ยสะพานขึ้นเนี่ย
เล่นดีนะ
มันชอบมีคนมา <laughs> ยืนดักกันตอนเราวิ่ง เหมาะเจาะเหลือเกิน โอเคตอนนี้ผมเอาก๊อกสิบแปดมาด้วยนะครับผมขายไม่ออกอ่ะปืนก๊อกอะไม่รู้เป็นไรครับทุกคน
ขวามีนะ พี่เห็นวิ่งมาตรงนั้น
จี สิบแปดครับปืน ปืนพกเนี่ย ตรงบ้าน ผมถ้าเขาเป็นไนท์นี่ผมตายโอ้ยระเบิดระเบิดใครอ่ะ
อะไร
โห ผมรู้แล้วใครเนี่ยพี่แบงค์หน้าผม <laughs> มือแกลั่นครับ โอเคครับวิ่งไปก่อนนะครับตอนนี้เหมือน ไม่แน่ใจว่า
ระวังให้
ขวานี่มีหรือเปล่านะตอนนี้ แต่ว่าเราต้องเช็คครับก่อนวิ่งไปก็ต้องดูอ่ะทุกคน
เจอละ
เจอแล้วตรงไหนอะเฮ้ยผมไม่ได้เปิดไมค์เปิดไมค์แล้วไมค์ไอ้คลิปมันชอบไม่มีเสียงผมเลยไม่
ตายหนึ่ง
อยู่ไหน
ไม่อยากเปิดเท่าไหร่อะเปิดเวลาจำเป็นนะทุกคนแต่บางครั้งมันก็ติดนะเสียงอะบางครั้งมันก็ไม่ติด <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าจะแก้ยังไงตอนนี้ <laughs> โอเคงั้นเราเลือกที่จะปิดแบบ
เห็นมั้ยผมไหม
เออ
มันย่องไปมันจะเอาพวกแก
เพื่อนอยู่หลังนะครับอยู่บ้านหลังนะครับทุกคน อ่าโอเคตอนนี้ได้ยินเสียงแน่ใจแล้วว่าเขาอยู่ข้างบนนะครับทุกคนงั้นเราจะปีนขึ้นไปเล็งตรงเอ่อข้างบนนี้เลยนะ ถ้าเขาโผล่มาเราลั่นเลยครับถ้าลั่นไม่โดนก็โดดหนีครับรออะไร <laughs> โอเคมาแล้วโดน เหมือนจะถึงหน้าเอ้ยนี่ไงอ้าวเจอรับย่อง หน้าผมนะโอ้เอ้ย มันบังตรงเนี้ย เฮ้ย ยังไงโผล่ไหมโผล่หนึ่งสอง ยัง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  ยังครับทุกคนยังครับยังครับ
โอ้ย
ยังครับยังครับ
มาใส่ผม
เป้งครับเรียบร้อยตายหนึ่ง เฮ้ยไม่โดน โอ้โดดโอ้โดดโดดโดดมันโดดลงมา โอเคเพื่อนยิงตายไปแล้ว เหมือนจะเหลือตัวหนึ่งครับ โอเคเรียบร้อยทุกคนตายสวย
ยิงใครวะ
โอเค
หมดตี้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 
ยิงแกเหรอ
ใครยิงบอท
ผมผม
โอเคเดี๋ยวเรามาดูของก่อนนะครับตัวแรกนะที่เรายิงครับโอ้โหคิดว่าไนท์บัคไม่ใช่ครับ
กับผมยิงเอง
<laughs> โอเคผ่ากันก่อนนะครับ เป็นประมาณนะครับใส่กระสุนไม่ใช่ใส่สโคปคูณสี่ครับตัวนี้ ใครงบไม่เยอะก็เอาสไนมากระบอกเดียวก็ได้ครับผมแล้วก็มีเพื่อนมาด้วยก็ดีครับถ้าว่ามีงบหน่อยนิดนึงซื้อเอ่อซื้อปืนพกมาปืน
โอ้สี่ระบอก
จี สิบแปดอ่ะอ่าจี
คือเพจยังไงไม่ตาย
สิบแปด ซี ครับ
เนี่ย
ใส่แม็กสามสิบก็ได้ครับเอาไว้แบบระยะประชิดอะไรเงี้ยอ่าแต่ส่วนมากผมก็ไม่ได้ใช้
ยิงมาหาแกสักอย่าง
<laughs> ไม่ไม่ค่อยได้ใช้เอาจริง <laughs> โอเคไอตัวนี้เซตใหญ่อะเป็นตัวที่สองนะ ตรงนี้เปิดไปแล้วด้วย ขอดูหน่อยปืนอะไรอะตัวเนี้ย
ปืนเบนจีมา
โอเคเป็น อาร์ พี เค แต่งยาวโอ้โหแล้วกระเป๋าอย่างใหญ่เลยทุกคน สวยนี่ผมติดไนท์มาด้วยนะ มีเพื่อนมาด้วยเลยเอามานะ เผื่อได้ใช้ครับผม โอเค
เบนชีเบนชี
มีหมวกหมวกก็เก็บครับช่วงนี้จน <laughs> เก็บหมดแล้วตอนนี้โอเคหลีกใหญ่ครับสวยเลยอันนี้จะเป็นกระสุนสายขาวนะครับไอ้ แม็ก แม็กหกสิบ
โอ้ย
อาร์ พี เค เนี่ย
แสนเดียว
ผมได้แปดหมื่น
โห งั้นเล่นต่อเลย ได้น้อย ผมก็ได้แค่สามแสนเลย
สามแสนหนองั้นก็
เออได้สามแสนก็เริ่มดีนะที่ผมได้แปดหมื่นแก
ไปดันตี้หน้าต่อไหมล่ะ ดันตี้หน้าต่อยังไม่ออกยังไม่ออกนะเราไปดัน
แกเอาเปล่า
ดันตี้หน้าต่อโอเคนั่นมาเปิดเซฟ
ยิงได้
เฮ้ยระวัง
โอ้โหเอกระวัง
ยิงใครอ่ะ
เสียงเอ่อตรงปืนใหญ่ปะ
ไม่ไม่ไม่ได้ยิงผม
มันยิงใครอะ โอ้โหไม่แดงเลยทุกคนหมายถึงกราฟเนี่ยแดง <laughs> โอเคเล็งก่อนนะทุกคน โอ้ตรงนี้ไม่เห็นครับ มันออกไปข้างนอกก่อนนะ ไปครับโอ้โหตัวหนักมากทุกคน เก็บของนิดเดียวก็หนักแล้วนะไอ้เกราะเนี่ยเกราะหกเนี่ย <laughs> ไอ้เกราะหกไอ้ไอ้ไอ้เขียวๆเนี่ย
แบงค์กรอเหรอ
มันอยู่บ้านกลาง
ฮะ
ไม่ไม่ไม่ผมเอาตูก่อน
กูจะเอา
ยิงมันอยู่บ้านกลางยิงเอสโฟ
อยู่บ้านกลาง ไอ้โฟอ่ะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
โอ้ยผมไม่ออกเดี๋ยวเอาเป่ามาทิ้งไว้ตรงทางออก
อืม
เออผมทิ้งเป่าก่อนเดี๋ยวผมตามไปได้ปะ
ค่อยๆเล่นทุกคนค่อยๆเล่น
เฮ้ยระวังระวังระวัง
รอรอก่อนก็ได้รอมันรอมันวัดก่อน
ผมจะเอาเป่าไปทิ้งตรงทางออกอะไรเดี๋ยวตามไป
รอมันวัด
มันเป็นยังไง
ใจเย็นนะใจเย็นเราไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัว
ไม่ต้องห่วง
เอาชัวร์เอาชัวร์
อยู่หินที่ผม mark เลยซ้าย
เออมาเขียวปะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมเล็งไป
ตัวสอง
เฮ้ยเหมือนจะเจอ หรือเปล่าไม่ใช่ใบไม้เหรอ ไม่เห็นนะพี่แบงค์
หินไหนไอ้แบงค์
หินหินอันนี้ปะ ไอ้ตรงป้อมปะ
นี่ไงหินนั่นไงหินที่สองเนี่ย
โอ้ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโผล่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 
หินที่ mark เลย
ปึ้ง โอ้ไม่โดน
มันไม่โดนไอ้เหี้ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
หาอะไรมึง
อ้าวเรียนครับ
ใครซวยมึง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอเค
ไม่รู้ว่าโดนไหม
เหมือนจะตายนะเหมือนจะตาย
ไหน ไม่แน่ใจ
เหมือนจะโดนอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน
ลองเล่นแล้วล่ะ
เอองั้นเล่นเลยงั้นอ่ะ เออผมตาม ผมไม่แน่ใจว่าตายไหมนะทุกคนเมื่อกี้ เหมือนจะตายผมเห็นดำๆว่าผมผมยิงไปเลยนะ <laughs> เมื่อกี้ครับโอ้โหบอท ยัดให้มิดโอ้โหดูดิ
โอ้มาเย็ดแม่บอทมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ตอน ตอนเราจะยิงเนี่ยมันจะชอบหลบอ่ะ
มาดิดิ โอ้แล้วบอทลูกซองไฟ
ใช่ไอ้บอทอีเวนต์อ่ะ <laughs> โผล่มาน้องโอ้โหแล้วไม่โผล่
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน โอเคตาย
คนนี้หรือเปล่า
บอทคน ชิบหายละไอ้ตัวหลบเขา
โอเคตายจริงด้วยทุกคนนี่ไง หน้าหงายอยู่เลย เฮ้ยผมไม่คิดว่าจะโดนด้วยเมื่อกี้ อ่าตอนเป้ามันสายตอนเราเหนื่อยๆมันก็ยิงได้นะครับแต่ให้เป้าเขียวๆอ่ะโดนนะครับทุกคนโดนตัวแล้วก็ปล่อยเลยนะ
หรือว่าตาย
โอเคครับตายจริงด้วยใช่ปะใช่ตัวนี้ปะเดี๋ยวขอลองอ้าวนี่ไงตายจริงด้วยทุกคน
ตายไอ้เหี้ยตาย
โอเคเดี๋ยวเราเก็บของแล้วไปดีกว่านะครับทุก
อะไรอ่ะ
ไม่คิดว่ามันไม่ตายเว้ย
คนนะ
ไปหนักขนาดนี้ก็ทำ
เอาเก็บตอนนี้ออกมาแปดแสนกว่าเก็บไปสามคนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันตาที่สี่กันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลยครับผม
ผมยังไม่ได้แวะอะไรเลยนะ แต่นัดโดดแค่นัดรอ
โอเคตอนนี้เกิดแถวหลังโมนะครับผม
มันยังไม่เห็นผมไง
เราเปิดโครงเปิดของครับโอเคได้ระเบิดมาครับผมแล้วก็
ผมวิ่งไปเกาะกลางเลย ก่อนจะได้ ตัวที่เป็นที่อยู่
เดี๋ยวฟาร์มข้อกม้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าไม่มีเดี๋ยวเราดันหลังกันต่อเลยนะ
ดวงดี ผมมันคนดวงดี
เฮ้ยยังไม่ได้เล่น
เฮ้ยกดย่องเฉยอะไรวะเนี่ย
ตาเมื่อกี้นี่ตาตารอบใหม่วะที่เราลงแล้วรอบแรก แม่งวิ่งมานี่เสียงปืนแม่งโอ้โหสนั่น
โอเคให้เพื่อนขึ้นไปเปิด safe ครับเดี๋ยวผมจะเล็งหลังให้นั่นเอง มีไหม ไม่น่าจะมีหรือเปล่านะ โอเคเงียบอยู่แล้วบอทตรง
มัน
โอเค
นั้นก็เงียบแสดงว่ายังไม่มานะ
เออเอ้ย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคงั้นนั่งรอตรงนี้ก่อนครับ
ตรงไหนอ่ะ
โอเคบอทวิ่งข้างหน้าเราครับ
วัดไม่เอาก็ได้วะ
หน้าเรา
ในโกดังสโมกเต็มเลย
โอเคเมื่อกี้ได้ยินเสียงยิงแถวโกดังครับโดนนั้นดันเลยนะ เหมือนจะบวกกันอยู่ด้วยเมื่อกี้ไม่น่าจะบวกกับบอทนะเพราะว่าลั่นกันมันมาก <laughs> โอเคมีบอทซ้ายมือครับ
เดี๋ยวเราโดนยิงก็รู้เองครับ
บอทอีเวนต์นี่จะตามจะตามสุดเลยเห็นไหมปาระเบิดกันลืมแล้ว
เปิดเรา เดี๋ยวบอทก็เปิดเรานะ
โอ้โหเห็นไหม
เปิดละ
มันตามสุดทุกคนเราก็ไม่อยากลั่นนะเนาะโหแล้วถือโล่ได้ไงประเด็นน่ะ เกินไป บอทปกติก็น่ารำคาญอยู่แล้วนะพอติดโล่ไปอีกเออหือ <laughs> ไม่อยากจะคิดลูกซองไฟได้กับประเด็นแหละ
มาข้างหลัง
โอเค
โอ้กูมาขนาดนี้อยู่เนาะ
เอาโอเคตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตรงไหน
ตรงป้อมเล็กตรงป้อมเล็ก อ่าเรียกว่าอะไรนะป้อมเล็กอ่าฝั่งเกิดอะขวามืออะตรงกำแพงอะ เดี๋ยวผมจะอ้อมอ้อมหลังนะ อุ้ยมีบอททุกคน
ตายหนึ่ง
โอเคสวย บอทอย่าลั่นนะบอทโอ้ยอย่าเปิดจุดถ้าบอทเปิดจุดนี่จบเลยโอเคนั้นเราจะค่อยๆย่องไปแล้วกันก็ดู
ตรงไหนตามมาครับ
บอทนี่ทำสีเรื่องจัดอะ
เออประโยชน์
ใครยิงวะเนี่ย อบต
เอ็กซ์ส่งเต็ม
เฮ้ยเฮ้ยหน้าผม นี่ไง <laughs> มันนั่งอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยซ้ายมือมีตัวนึง
เอาไม่ตายไม่ตายไม่ตายวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอ็ม เค โอเคสวย
เกตาย
<laughs> ตายเรียบร้อยทุกคน โอเคแล้วเก็บของแล้วออกกันเลยดีกว่าทางออกอยู่นี่พอดีเลยโอ้โหบวกไวมากตานี้
เรียกอะไร ไม่ตก
ใครยิง
โอเคไม่ใช่ครับสุด
ตบปี
อ่าได้ศพฟรี
เอาได้ตบปีซะ
เค้กด้วย หวานฉ่ำเลยครับจังหวะนี้ไปทักแกเลย ไม่ได้กระเป๋ามาหรือเปล่า ปีตรงนี้ยังไงเหรอปีนได้เหรอ
ตรงนี้ได้ข้าง
ปีนไม่ได้เหรอ โอ้ได้แค่เอกระบอกเดียว
ดีนะซ้าย
โอเคผมตอนนี้ออกมา หกแสน กว่าเก็บไปสองคนนะครับผมเป็นไงบ้างผมกับการเล่น เอ เอ็กซ์ Scope สามจุดห้า นะครับทุกคนนะเพื่อนๆมีความเห็นก็ฝากคอมเมนต์ไว้เลยครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับฝากกดติดตามผมด้วยครับทุกคนบ๊ายบายครับผมไว้เจอคลิปหน้าครับผม